สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่มาอีกแล้วครับในรายการแย่งลูกเล่นสำหรับตอนนี้ก็เป็น EP 4 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับอยู่ๆก็มีกล่องพัสดุเนี่ยมาวางหน้าบ้านนะครับก็มาจากที่เดิมคือ EggStudio เนี่ย นะครับก็ลองถามลูกเลยครับว่า เล่นได้ไหมเนี่ย ลูกบอกโอเคเอาเลยครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันมีอะไรอยู่ในกล่องนี้นะครับ โอ้ ท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับ มันคือ อะไรนะ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วครับ มันก็คือโปเกมอนนั่นเองนะครับเจ้ากล่องโปเกมอนเรามาดูที่ว่า กล่องมันมีอะไรบ้างครับมาเหมือนเดิม EggStudio นะครับ EggStudio ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แอนแอนอ้าว โอ้ มันคือเจ้ากบเก็กโคงะนั่นเองครับใครที่เคยติดตามเรื่องโปเกมอนจะรู้จักดีในที่มันมีชื่อว่ากบเทพกบเทพนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น พัฒนาอีกร่างหนึ่งนะครับมันมีร่างที่1ที่2นะครับร่างที่3นะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรกันนะครับ เราเปิดดูภายในดีกว่าครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ภายในผนึกมาอย่างดีป้องกันการกระแทกนะครับเรามาดูซิว่าชิ้นส่วนต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ มาแล้วครับนี่ครับ นะครับและนี่น่าจะเป็นตัวฐานนะครับ ตัวฐานนะครับสวยงามมากนะครับตัวเอฟเฟกต์นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ โอ้เราเจอแล้วครับ นะครับเจ้าจัวเก๊กนะครับ อ้าวมาแล้วค่อยๆค่อยๆปึ๊บ โอ้ นะครับ นี่ตัวเก๊กของงะนะครับ ผมจะวางดูนะครับ นะครับแล้วก็ตัวต่อไป อึดอึดอึด นะครับก็ผนึกอย่างดีอ้าวเจอแล้วนี่ นะครับ เจ้าเก๊กโคงะนะครับอีกหนึ่งร่างครับนะอีกหนึ่งร่าง ครับอันนี้อะไรเอ่ยนี่อะไรเอ่ย อ๋อ ตัวเอฟเฟกต์ครับ นะครับตัวเอฟเฟกต์นะครับน่าจะเป็นคลื่นเกลียวคลื่นหมุนไปมานะครับ นะครับ โอ้โหให้ดูครับด้านนี้บ้างอ้าว นะครับโอ้โหมองดูเหมือนดาวกระจายนะครับอ้าวชิ้นส่วนอะไรเอ่ย นี่มันจะติดตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูโอ้ และเหมือนเดิมครับนะการประกันคุณภาพก็จะมีการ์ด มาให้นะครับ ตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นตัวเอฟเฟกต์ โอ้โหเป็นไงครับท่านสวยมาก นะครับ มีอีกไหมอีกไหมเอ้ามีอีก นะครับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ไอตัวเอฟเฟกต์ต่างๆที่เราจะใช้นำมาประกอบในการ สร้างนะครับ หมดได้ยังหมดได้ยัง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ้าวมีอีกครับมีอีกครับ นี่ครับ อ้าว อันนี้นะครับส่วนไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าจะติดส่วนไหน ครับสีมันไม่เหมือนกับเขาเห็นไหม หมดยังครับหมดยังอ้าวมีอีกครับ โอ้อันนี้ ละเอียดมากครับชิ้นเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นประกอบอัศจรรย์นะครับการนั่งการตั้ง นะครับอ้าวมีอีกมีอีก นี่ก็เป็นตัวเอฟเฟกต์อีกตัวนึงนะครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นอาวุธนะครับน่าจะเป็นอาวุธคาถานะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ให้นบเคลียร์ให้นบ หมดท่าทางจะหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่าทางจะหมดแล้วนะครับและนี่ก็คือชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่เราได้มาที่เราจะมาใช้ในการประกอบโมเดล ในครั้งนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นส่วนฐานนะครับ นี่เจ้ากบ นะครับ แล้วก็ ร่างที่สองของเขาร่างแรกของเขา นะครับ โอ้ยตัวเล็กๆนี่ เรามาดูที่มันจะเป็นร่างเท่าไหร่ร่างที่เท่าไหร่นะครับ เรามาตรวจดูอีกทีนะครับอุปกรณ์ที่มีนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับนะแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือชิ้นส่วนของ เจ้าเก็กโคงะซึ่งเราจะมาประกอบกันนะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับเราก็เริ่มต้นที่เจ้ากบนะครับเก็กโคงะนี่ก่อนนะครับ ส่วนประกอบของเก็กโคงะก็จะมีนะครับ ดาวกระจายนะครับ ตัวเอฟเฟกต์น้ำ นะครับ แล้วก็ลิ้นนะครับเราจะมาประกอบ เอฟเฟกต์น้ำก่อนนะครับ ตัวเอฟเฟกต์น้ำนี่นะครับ มันจะมีแม่เหล็กพร้อมอยู่ข้างหลังแล้วนะครับเราก็นำมาประกอบ นะครับเรียบร้อยนะครับได้แล้วนะครับต่อมาก็เป็นดาวกระจาย นะครับเจ้าดาวกระจายนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับนะ เช็คดูความแข็งแรงความหนาแน่นดูก่อนนะครับ ต่อไปเจ้าลิ้นนะครับ เจ้าลิ้นตัวนี้นะครับก็ติดเชื่อมลงไปต่อนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือส่วนของเจ้ากบเก็กโคงะนะครับที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพักตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตัวฐานดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบส่วนของฐานนะครับเริ่มด้วยตัวเอฟเฟกต์น้ำก่อนนะครับ วิธีการติดนะครับ ดูจุดติดตั้งก็อยู่ที่บริเวณหลังคา นะครับ วางเอฟเฟกต์น้ำลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เจ้ากบร่างที่2นะครับ ตามด้วยกบเจ้ากบร่างที่1นะครับ จุดติดตั้งก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณหลังคานี้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ เกลียวคลื่นนะครับ มี1ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายครับส่วนที่เล็กที่สุดคืออาวุธนะครับจุดติดตั้งก็อยู่ในบริเวณ ใต้หลังคาเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับเราก็จะติดเจ้ากบเก็กโคงะที่เราประกอบไว้ครั้งแรกนะครับเข้ากับตัวฐาน เสร็จแล้วครับสำหรับโมเดลนะครับ เก็กโคงะจาก EggStudio นะครับ เป็นไงครับผลงานในนี้ โดยรวมแล้วนะครับ ส่วนที่เราทำเนี่ยรู้สึกง่ายนะครับไม่ยากนะครับส่วนที่ง่ายที่สุดนะครับก็ได้แก่บริเวณนี้นะครับเกลียวคลื่นนะครับยากก็มีนิดเดียวนะครับคือบริเวณอาวุธนี้นะครับ ที่จะติดเข้าไป นะครับ ความสวยงามก็จัดได้ว่าสามารถที่จะไปประดับ ห้องได้นะครับและนี่ก็คือผลงานใน EP 4 นี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ